สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วช่วงบ่ายๆ หลังจากเอาลูกไปนอนแล้วลูกไม่นอนแม่ก็มาทำคลิป <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า วันนี้ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องซับคือเก่าหั่นล่ะค่ะ อันซับมันลดลงทุกมื้อทุกมื้อแม่พี่น้อง <laughs> จริงๆ ยอดซับข่อยมันพุ่ง มันสิใกล้ประมาณอัน 80 ซับแล้วนะ แต่มันลดลงเหลืออยู่อัน 50 กว่าคือเก่า อันข่อยเฮ็ดผิดกฎนั่นล่ะ สงสัยเฮ็ดผิดกฎ YouTube ประมาณว่าอันข่อยกดให้เพื่อนเร็วเกินไป เวลาเพื่อนเขามาหาจั่งซี้ ข่อยกดเร็วเกินไป ข่อยเป็นคนเกรงใจคนอื่นน่ะนะ <laughs> ก็เลยอยากฟ้าวกดกลับ เผอิญมันผิดกฎคุณยูเพิ่น เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อันต่อไปนี้ก็ใจเย็นๆเด้อค่ะ สิแวะไปหาทุกคนนั่นล่ะ ใจเย็นๆ ไปแบบช้าแน่ คุณยูเพิ่นมักให้แบบไปมาหาสู่กันก่อนเนาะ จั่งสิมากดซับให้กันน่ะแหมพี่น้อง ได้ป้าใจดีเพิ่นแนะนำมา ถ้าผู้ใดมือใหม่หัดเฮ็ดกะระวังเด้อค่ะ ซับมันสิเป็นคือของข่อย มันสิลงเรื่อยๆ ตอนเช้าๆนี่ซับดีดีเด้ พอตกบ่ายมาหายเกลี้ยงเลย <laughs> กลางคืนก็นอน โอ้ย ปวดหลังปวดแอวพี่น้อง นอนได้อยู่ท่าเดียว เพราะว่าข่อยนอนกับลูกไง ลูกมันสินอนติดข่อยทั้งคู่เลย แบบเป็นแซนด์วิชเลย ข่อยน่ะนอนแบบ นอนท่าเดียวกระดิกบ่ได้เลย ข้างหน้าก็เอรอน ข้างหลังก็เจเดนจั่งซี้ มันนอนติดข่อย เฮ็ดให้ข่อยแบบบ่มีพื้นที่ ทั้งที่ที่นอนก็กว้างๆเลย แต่ว่ามันติดแม่คัก คนอยู่นี่ส่วนมากเพิ่นก็สิแยกห้องนอนกับลูกนั่นล่ะค่ะ ข่อยเคยแยกแล้วข่อยนอนบ่หลับ ข่อยต้องกลับมานอนกับลูกอยู่คือเก่า อันข่อยสินอนนำมันจนมันไล่ข่อยหนีพู้นล่ะ <laughs> จนมันบอกว่าแม่เธอไปนอนห้องเธอพู้นล่ะ จั่งสิย้ายไป อัน อยากกินแกงหน่อไม้พี่น้อง อันน้ำยานางน่ะบ่มีจักร้านเลย ร้านเอเชีย เกลี้ยงตับ อันใช้อิหยังแทนน้ำยานางได้นะคะ อยากแกงหน่อไม้ แต่ว่าบ่มีน้ำยานาง ผู้ใดเคยใช้อิหยังที่แบบว่าแทนน้ำยานางได้บ่คะ หาซื้อน้ำยานางบ่ได้ อันที่เป็นใบแช่ไว้ในช่องฟรีซช่องหยังก็บ่มีค่ะ ขายดีขนาด <laughs> หรือมันนำเข้าบ่ทันได้บ่ตอนนี้ ของมันเลยขาดตลาด อยากกินนึ่งปลาส้มแซ่บๆ พี่น้องกับป่นปลา ตำแจ่ว แต่ว่าปลาส้มอะหาแซ่บบ่ค่อยได้ ส่วนมากสิมีแต่รสเปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ด เปรี้ยวอย่างเดียว มันก็บ่แซ่บอะพี่น้อง มันบ่นัว อยากกินแบบปลาสวายนะ ที่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นปลาส้ม เอามานึ่ง โอ้ย คือสิแซ่บเนี่ย อยู่บ้านเฮาเนาะ อยากกินอิหยังก็ อู้ย บ่อึด อยู่นี่นี่ สั่งมาก็บ่ค่อยแซ่บดอกค่ะ สั่งออนไลน์ สั่งนั่นสั่งนี่ สั่งมากินล่ะ มันก็บ่แซ่บค่ะ มีแต่รสเปรี้ยวส่วนมาก บ่นัว แล้วก็เปรี้ยวอย่างเดียว หลายอย่างอยู่ อาหารแบบหน้าตาเป็นตากินอยู่ สั่งมาแล้วมันเปรี้ยว ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันคือเปรี้ยว แล้วก็บ่นัวน่ะแหมพี่น้อง คลิปนี้ก็มาทักทาย FC ทุกคนนะคะ เริ่มใหม่ ก็สิไปหาทุกคนคือเก่าหั้นล่ะค่ะ แต่ว่าอาจสิไปช้าแหน่เด้อ ตอนนี้ซับข้อยหายไปเรื่อยๆ <laughs> ค่อยๆ หาย ค่อยๆ หาย หายบุบ ยวบ ยวบ ยวบมาล่ะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ